สวัสดีครับสำหรับวันนี้ยังอยู่ในหมวดของอุปกรณ์ของไรเดอร์นะครับที่ต้องทำงานในการวิ่งรับส่งอุปกรณ์ ต่างๆส่งเอกสารหรือส่งอาหารก็ช่างอันนี้จะเป็นสาย ในกลุ่มไรเดอร์เขาเรียกว่าสาย ก๊อกแก๊กแต่อันนี้มันไม่ก๊อกแก๊ก มันค่อนข้างจะ ใหญ่อันนี้เป็นขนาดเดี๋ยวนะแป๊บนึง เป็นขนาด2 นิ้วนะครับสีชมพูแบบนี้ ยาว2 นิ้วยาว2 เมตร นี่ครับเป็นสาย ที่มีความทนทานแข็งแรงเป็นรุ่นที่ไม่มีตะขอนะ สำหรับผมแล้ว ไอ้กล่องส่งอาหารน่ะสามารถเอาไปยึด ไปร้อยติดกับ แหลกท้ายมอเตอร์ไซค์ได้ วิธีการใช้งานของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะมีสปริงมีคันโยกมีตัวดึงเก็บสายเข้าไปเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะ แล้วให้ดูสเปค นะครับ ในสเปคเขียนว่า รับน้ำหนักได้เป็นตันเลยนะ แต่ผมไม่ได้เอามารัดขนาดนั้นเป็น วัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ การทำงานก็ลักษณะนี้ โยกแล้วก็จะมีตัวล็อก แบบนี้นะครับ แล้วเวลาจะปลดล็อกก็ตัวนี้ ดึงขึ้นมา ลักษณะนี้ ข้างๆมันก็จะเป็นนี้ เห็นไหมฮะ เวลาใส่สาย ก็ม้วนเข้าไปเลยครับ ของผมก็จะใส่ลักษณะนี้ ม้วนเข้าไป นี่นะฮะ แล้วก็ ม้วนสายเก็บเข้าไปแบบนี้ นะฮะ แน่นตึกเลย เป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งเราใช้รัดของ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักไม่เยอะหรือ แบบหนักๆเลยมันก็ เป็นสินค้าที่มีมาตรฐานสูงนะครับวัสดุอุปกรณ์ อย่างดีเลยก็ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่แปะเอาไว้ให้แล้วกันนะครับไปสั่งซื้อมันเป็นของ เว็บ Official เป็นของร้านค้าทางการที่เขาเป็นโรงงานที่เขาผลิต ขึ้นมาเองเลยนะครับ ก็ เลยเอามาแนะนำ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะรีวิวเป็นในคลิปเดียวกันเลยเพราะว่า ยังอยู่ในหมวดหมู่ของไรเดอร์เป็นพวกนักบิด พวกเราเป็นนักบิดที่วิ่งส่ง เอกสารอาหารต่างๆนี่ฮะก็จะเป็นหมวกไอ้โม่งแบบเต็มใบ ซึ่งรุ่นนี้จะมีกรองนะครับมีกรองแบบนี้สำหรับกรองฝุ่น PM 2.5 นี่ให้ดูเนื้อผ้า ก็ใส่ก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกกันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็คลุมมาถึงคอแบบนี้ซึ่งก็ช่วยป้องกันแดด ป้องกันฝุ่นที่ เราหายใจเข้าไปในลักษณะนี้นะครับก็จะสะดวกมากขึ้นแล้วก็ ซักทำความสะอาดง่ายซับเหงื่อด้วย แล้วก็ในหมวกกันน็อกของเรา ก็ทำความสะอาดใช้เวลาวงรอบในการทำความสะอาด น้อยลงเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้มาช่วย ซับเหงื่อบนหัวเราระหว่างหัวเรากับหมวกกันน็อก แต่หมวกกันน็อกเดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอามา รีวิวให้ดูนะครับ เรื่องของหมวกกันน็อก เพราะว่าหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ๆในปีปัจจุบันหลังจากที่ผมห่างหายจากวงการมอเตอร์ไซค์ไปค่อนข้างจะนานนะ ผ้าบุข้างในมันซักได้แล้วก็ มีเทคโนโลยีอินเตอร์คอมบลูทูธ ซึ่งติดเข้าไปในหมวกกันน็อกทำให้การสื่อสารระหว่าง คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปหรือ ทำงานรับสายลูกค้าก็สะดวกมากขึ้นนะครับและราคาก็ไม่ได้แพงด้วย นะครับเราน่าจะมาแนะนำเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้จบไปที่2อุปกรณ์นี้ นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย